สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันพุธนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินที่อยู่ใกล้กับ สนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินขนาด 2 ไร่ 2 งานกับอีก 89 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้มีถนน สาธารณะกว้างที่ 8 เมตร อยู่หน้าแปลงนะคะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นพื้นที่เป็นหมู่บ้านในสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์บ้านฉางค่ะ ก็เท่ากับว่าบริเวณแถวนี้ค่ะ ก็จะเป็น ที่พักอาศัยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ประกอบกับบรรยากาศก็เนี่ยแหละค่ะ ลมพัดเบาๆ เย็นๆ สบายๆนะคะ ในช่วงเย็นของวันพุธเนาะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ ความเชื่อใจนะคะ ในการขายที่ดินเนาะ เพราะว่า ในเรื่องของการขายที่ดินนะคะ เป็นอะไรที่ต้องใช้ความเชื่อใจค่อนข้างเยอะนะคะ ความเชื่อใจในที่นี้ก็หมายความว่า เป็นความเชื่อมั่นความไว้ใจที่เกิด ที่จะทำให้การขายของเราเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นทำได้คล่องขึ้นทำได้สะดวกขึ้นนะคะ เรามาคุยกันในเรื่องนี้เนื่องจากว่าการขายที่ดินนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนการขายสินค้าประเภทอื่นนะคะ เพราะว่าที่ดินนะเนื่องจากมุมมองของคนซื้อมุมมองของคนขายเนี่ยเป็นมุมมองที่ต่างกันนะคะทำให้การที่เราจะเจอคนซื้อกับคนการที่เราจะนำพาคนซื้อกับคนขายที่มีทัศนคติที่ตรงกัน หรือมีมุมมองที่เหมือนกัน มีแนวคิดมีความต้องการที่คล้ายๆกันนะมาเจอกันนะคะบางทีมันเป็นเรื่องยาก หรือพอมาเจอกันแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ได้สามารถที่จะปิดการขายได้เร็วมากนักนะคะ ความเชื่อใจหรือความเชื่อมั่นจึงสำคัญในการขายนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความเชื่อใจในที่นี้ค่ะ มันจะเริ่มจากอะไรกันบ้าง มันมีอะไรบ้างที่จะส่งผลให้การขายเนี่ยค่ะ มันทำได้ดีขึ้น แล้วก็มันทำได้คล่องขึ้นนะคะ ความเชื่อใจอะค่ะ บางคนก็จะมองไปถึงเรื่องแค่ว่าความเชื่อใจระหว่างคนซื้อกับคนขาย แต่จริงๆแล้วเราจะบอกว่าความเชื่อใจที่เรากำลังจะพูดถึงอะค่ะ มันต้องเริ่มจากคนขายก่อนเนาะ คนขายในที่นี้ก็หมายถึงในตัวเราเอง ตัวเราคือในตัวเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สมมุติว่าตัวเรนูเป็นคนขายใช่ไหมคะ เป็นนายหน้า อยู่ในมุมของนายหน้าขายที่ดิน ตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อมั่นตัวเราเองระดับหนึ่งว่าเราจะสามารถขายได้ มั่นใจในความสามารถของตัวเราเองระดับหนึ่งว่าเราจะสามารถนำเสนอที่ดินตรงนี้ให้กับลูกค้าได้ มีความมั่นใจว่าที่ดินแปลงนี้เราต้องหาลูกค้าให้เจอให้ได้ เราต้องหาลูกค้าที่เหมาะสม มาเจอลูกที่ดินแปลงนี้ให้ได้ นี่คือความเชื่อใจความมั่นใจที่เราต้องมีในตัวเราเองก่อนนะคะ มั่นใจในตัวเราเองเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปมั่นใจในทรัพย์ที่เราขาย มั่นใจในที่ดินแปลงที่เราขายว่าแปลงที่ดินแปลงนี้มันมีดีอย่างไร มันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไร ข้อดีที่เรามีเราจะไปนำเสนอให้กับลูกค้าได้อย่างไร หรือข้อดีที่มีมันจะสามารถกลบข้อด้อยได้ไหม หรือในข้อด้อยของที่ดินที่มีอะค่ะ เราจะสามารถคุยกับลูกค้าให้เข้าใจได้หรือไม่ว่าข้อด้อยตรงนี้มันสามารถที่จะแก้ไขได้ปรับปรุงได้แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นความมั่นใจความเชื่อใจที่คนขายจะต้องมีก่อนอันดับแรกเลย ถ้าคนขายคนไหนหรือนายหน้าคนไหนไม่มั่นใจในทรัพย์ตัวเองเลยอะค่ะ บางที การที่เราจะนำเสนอ สินค้าเราออกสู่ตลาดอะมันก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือถูกไหมคะ เพราะ เลยเมื่อเราไม่มั่นใจในที่ดินของเรา เราไม่มั่นใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ แล้วเราจะมีความมั่นใจได้อย่างไรเวลาที่เราจะนำเสนอให้คนอื่นถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกความมั่นใจหรือความเชื่อใจที่ต้องมีก็คือมั่นใจในตัวเองก่อน แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังจะขายกำลังจะนำเสนอนะคะ เป็นสิ่งแรกที่สำคัญมาก ความมั่นใจอันดับถัดมาที่จะต้องมีคือ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดิน เจ้าของที่ดินก็ต้องมั่นใจคนขายระดับหนึ่ง เจ้าของที่ดินก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองจะขายที่ดินแปลงนี้ ไม่ใช่ลังเล ไม่ใช่แบบ เฮ้ จะขายดีหรือไม่ขายดี เอ๊ะ จะเอาราคาไหนดี เอ๊ะ จะปรับราคาขึ้นดีไหม เอ๊ะ จะหรือว่าจะลดราคาลงแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าเกิดเจ้าของที่แบบไม่มั่นใจตั้งแต่แรกหรือไม่มีความแบบเชื่อใจว่าจะขายที่แปลงนี้ค่ะ มันจะทำให้บางครั้งนะคะ การนำเสนอมันจะไม่เต็มร้อย มันจะรู้สึกว่า เราจะพูดออกไปก็ไม่เต็มปากแบบนี้ค่ะ อย่างตัวเรนูก็จะเจออยู่บ่อยๆเนาะ เหมือนตัวเองก็เคยเจอในตัวเองเหมือนกันว่าที่ดินบางแปลงเนี่ยเราซื้อมาแล้วเราขายไป บางทีเราก็จะมีความเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะแปลงนี้ เราขายราคานี้มันจะไปได้ไหม หรือในสิ่งที่เรามั่นใจตั้งแต่แรกพอเราปล่อยออกไปสู่ตลาด ปล่อยราคาที่ดินออกสู่ตลาดแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เราก็เกิดความไม่มั่นใจในตัวเราเองแล้วว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เราจะลดราคาดีไหม หรือเราจะยังคงอยู่ราคาเดิมแบบนี้ค่ะ พอเกิดความลังเลตรงนี้เกิดขึ้น พอเกิดความไม่มั่นใจตรงนี้เกิดขึ้น มันก็จะทำให้แบบพลังที่เราส่งออกไปให้สู่การขายสู่ตลาดสู่ลูกค้าเนี่ยค่ะ มันไม่เต็มที่มันไม่เต็มร้อย เราก็จะไม่สามารถที่จะได้ลูกค้าได้อย่าง ไม่คือแบบลูกค้าก็จะไม่มั่นใจลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าก็ลังเลเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจในสิ่งที่เราปล่อยออกไปในสิ่งที่เรานำสู่ตลาด ดังนั้นนะคะข้อแรกเป็นความมั่นใจในตัวเราเองผู้ขายมั่นใจในสิ่งที่เรากำลังจะขายอันที่สองเจ้าของที่ก็ต้องมั่นใจว่าจะต้องขายต้องมีปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะขายแน่นอนจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนจะไม่ลังเลจะไม่ ขยับราคาจะไม่แบบโอนอ่อนผ่อนตามกับสภาพแวดล้อมหรือจะไม่มีใครมาเป่าหูให้แบบ ลังเล บางทีนะคะ เจ้าของที่บางรายคือเราเข้าใจอะค่ะว่า คือด้วยความที่กว่าเราจะได้ที่ดินหนึ่งแปลงมามันบางท่านมีความทรงจำที่ดีกับที่ดินหนึ่งแปลงเนาะกว่าเราจะได้มาเราต้องเก็บตังค์หรือประวัติความเป็นมาของที่ดินแปลงนี้มันอาจจะมีผลต่อความทรงจำมีผลต่อความรู้สึกของเราเวลาที่เราจะขายบางทีเราก็ตัดสินใจลำบากใช่ไหมคะคราวนี้พอเราตัดสินใจลำบากตรงนี้แหละค่ะมันก็จะส่งผลให้เวลาที่เราไปนำเสนอ ว่าจะขายดีหรือไม่ขายดีแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้พอเกิดความลังเลค่ะการขายมันก็จะชะงักเป็นชะงักเอ๊ะจะไปดีหรือไปต่อจะไปทางนี้ดีไหมจะไปทางนี้ดีไหมมันไม่ลื่นมันไม่คล่องอะค่ะมันก็จะทำให้การขายมันไม่ต่อเนื่องเนาะมันมีผลต่อการนำเสนอลูกค้านะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของเจ้าของที่เนาะ อันถัดมาลูกค้า ก็ต้องมีความเชื่อใจระดับหนึ่งนะคะว่าเชื่อใจในตัวเองว่า สิ่งที่ตัวเองกำลังจะหาที่ดินที่ตัวเองกำลังจะหาเนี่ยเราจะซื้อไปเพื่ออะไรเราหาที่ดินโซนไหนเราหาที่ดินในงบประมาณไหนเราหาที่ดินในขนาดแปลงที่เท่าไหร่ วัตถุประสงค์ที่เราจะหาเนี่ยเราหาไปเพื่ออะไรลูกค้าเองที่เป็นคนหาที่ดินนะคะก็ต้องมีความเชื่อใจในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ เพราะถ้าเรามั่นใจเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะมุ่งมั่นเราไปเจอที่ดินปุ๊บเราก็จะแบบ มีความตั้งใจในการที่จะศึกษารายละเอียดของที่ดินหนึ่งแปลงนั้นศึกษาทำเลที่เราอยากได้ศึกษาวัตถุประสงค์ที่เราอยากได้มันจะมีความชัดเจนในการซื้อที่มากกว่าค่ะแล้วก็จะทำให้เราได้ที่ดินได้เร็วขึ้นย่นระยะเวลาในการหาได้เร็วขึ้นนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ บุคคล3กลุ่มเนาะคนขายเจ้าของที่แล้วก็ ลูกค้าเสร็จแล้วพอต่างฝ่ายสมมุติว่าต่างฝ่ายมีความมั่นใจมีความเชื่อใจในตัวเองเสร็จหมดแล้วค่ะเวลาที่เรา3คนมาเจอกัน คนกลางก็คือนายหน้าใช่ไหมคะไปเจอคนซื้อคนซื้อให้มาเจรจากับคนขายต่างฝ่ายก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายก็ต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คนซื้อกับคนขายมาเจอกันปัจจัยที่มันจะมีผลที่ทำให้ความเชื่อใจมันพังทลายลงคืออะไรคะคือตัวเงินถูกไหมยอดเงินที่จะเห็นยอดเงินที่จะจ่ายยอดเงินที่จะได้รับมันจะเป็นมีผลเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ความเชื่อใจความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะมันถูกกลัดกร่อนออกไปมันอาจจะแบบคนซื้ออาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมราคาตั้งนี่ไม่มีส่วนลดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุตินะคะหรือคนขายก็จะมองว่าเอ๊ะ ลูกค้ารายนี้จะซื้อจริงหรือไม่เอ๊ะเราจะลดราคาลงไปมากกว่านี้เราจะเหลืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือมันเกิดความลังเลมันเกิดความไม่มั่นใจมันเกิดความไม่เชื่อใจ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดกรณีเกิดนี้เกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันการขายมันก็จะมาบรรจบกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะทำการขายที่ดินนะบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยคนซื้อคนขายมาเจอกันมันจะจบกันได้ง่ายบางทีมันก็อาจจะไม่จบนะคะ เพราะว่า คนขายเนี่ยอาจจะมีมุมมองว่าราคาที่เขาต้องการราคาที่เขามั่นใจเนี่ยเขาตั้งไว้เท่านี้ ระดับนี้คนซื้อมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะที่ดินแปลงนี้ในมุมมองของเขาเขาสามารถไปสร้างมูลค่าได้ระดับนี้มันเกิดช่องว่างระหว่างสองอันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะไม่เกิดการปิดการขายได้นะคะยกเว้นว่ามันจะมีคนกลางมาประสานให้คนซื้อได้เข้าใจให้คนขายได้เข้าใจในมุมมองแต่ละคนจึงจะสามารถปิดขายได้ความเชื่อใจจึงสำคัญมากและก็ความมั่นใจจึงสำคัญมากในการขายนะคะทั้งมั่นใจในเรื่องสินค้ามั่นใจในตัวที่ดินเองมั่นใจในตัวตนของตัวเองเองแบบนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนใดคนหนึ่งจะสามารถทำขึ้นมาได้นะคะต้องเกิดจากหลายๆอย่างเนาะอย่างคนขายอย่างตัวเรนูเองเนี่ย ทำหน้าที่มีบทบาททั้งเป็นคนขายที่ดินด้วยเป็นคนซื้อที่ดินด้วยเราก็จะต้องมีความมั่นใจตัวเราเองระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเราจะเคยพลาดมาบ้างเนาะพลาดในที่นี้ก็คือหมายความว่าเราอาจจะ พินิจพิเคราะห์มาดีแล้วว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแหละมันเหมาะที่สุดแล้วแหละเราซื้อจากคนขายคนเราซื้อมาราคาเหมาะสมแล้วเราจะมาสร้างตรงนี้ให้มันเกิดมูลค่าขึ้นดีแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ค่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อใจที่เรามีในตัวเองด้วยความมั่นใจที่เรามีกับทรัพย์ที่เราถือครองอยู่ค่ะเราก็จะสามารถหาวิธีที่จะ ขายได้หรือเราก็จะสามารถหาลูกค้าที่เหมาะสมกับที่ดินแปลงนั้นได้เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะความไว้ใจความเชื่อใจเนี่ยสำคัญมากนะคะสมมุติว่า เจ้าของที่บางรายเนี่ยอยากจะขายเร็ว อยากจะมีความขายที่ดินเร็วแต่ว่าตัวราคาเนี่ยไม่ยอมลดลงทั้งที่มีคำแนะนำมาแล้วว่าราคามันต้องปรับลงนะหรือไม่ก็ตรงนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาแบบ อยากจะได้มากขึ้นหรือว่าอาจจะแบบว่ามีความมั่นใจอาจจะมีความต้องการที่มากขึ้นนะคะทำให้มันมีช่องว่างระหว่างราคาที่ได้ราคาที่เขารับได้กับราคาที่ตลาดต้องการนะคะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วบางทีระยะเวลาในการขายมันก็จะยาวไปหน่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้การขายที่ดินไม่เกิดขึ้นเนาะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีการขายด้วยคนขายเอาที่ดินไปขายที่ไหนคนขายเอาช่องทางไหนในการขายแบบนี้ค่ะมันไม่ได้กดตายตัวนะคะหรือตัวเรนูเองก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนขายเก่งหรือเราเป็นคนขายไม่เก่งเราก็ไม่กล้าบอกอย่างนั้นเพราะว่าแต่ละที่ดินแต่ละแปลงอะค่ะมันก็จะเหมาะกับลูกค้าแต่ละแบบเนาะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอลูกค้าที่ตรงใจเราหรือไม่เท่านั้นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อใจนะคะสุดท้ายแล้ว มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่าง ตัวเราเองเนี่ยเราอยากจะอยู่ในวงการนี้ไปอีกยาวไกลแล้วเราทำงานในด้านนี้มานะคะความเชื่อใจก็เป็นสิ่งสำคัญ ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญมากในการที่เราจะยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ได้ค่ะเราก็พยายามที่จะทำให้หลายๆคนหรือว่าคนที่มาเจอเราเนี่ยได้มั่นใจได้เชื่อใจเราว่าเรามานำเสนอในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมานะคะไม่ได้เอ็นเอียงหรือไม่ได้มีอะไรที่บิดเบือนจากความเป็นจริงนะคะก็อยากให้แบบ แต่ละท่านที่แบบอยู่ในวงการนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสผิดพลาดเนาะเรามีโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะแต่ก็เอาข้อผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนแล้วกันนะคะเพื่อให้แบบเราสามารถอยู่ในวงการนี้ได้อีกนานเนาะอย่างที่ดินแปลงนี้ค่ะเรนูก็ได้ที่ดินแปลงนี้มาขายเพราะความเชื่อใจความไว้ใจด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราที่ดินแปลงนี้เป็นของเจ้าของเป็นพี่ชายของคนที่เรารู้จักอะค่ะแล้วก็เราก็มีความสนิทกับพี่คนนี้มากๆเขาก็ไว้ใจเชื่อใจ ในกระบวนการขายของเราแล้วก็เลยได้ที่แปลงนี้มาเราก็เลย อยากจะแบบว่าจริงๆทุกๆครั้งอะค่ะก็มาที่นี่ก็จะแบบขอบคุณเขามากๆเลยว่า เขาให้โอกาสเราทั้งที่แบบทำการตลาดมาค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะคะแต่ว่าก็เจอมีลูกค้ามาดูบ้างแต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ อาจจะด้วยหลายๆปัจจัยนะคะแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าด้วยศักยภาพของที่ดินเอง ด้วยความสวยงามของพื้นที่ด้วยบรรยากาศของพื้นที่ เราต้องหาเจ้าของที่แท้จริงให้เจอให้ได้ค่ะก็มั่นใจแล้วก็มั่นใจในพื้นที่มั่นใจในตัวเราเพียงแต่ว่าเราแค่ไม่มั่นใจว่าระยะเวลาเราจะสามารถปิดการขายได้เร็วแค่ไหนเนาะแต่ว่าก็ต้องพยายามให้ดีที่สุดอะค่ะหลายๆช่องทางเพื่อให้สามารถได้เจอเจ้าของที่เหมาะสมกับที่ดินแปลงนี้นะคะที่ดินแปลงนี้ก็2ไร่2งานกับ89ตารางวานะคะ อยู่หันหน้าไปทางสนามบินอู่ตะเภาพอดีเลยค่ะตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่คนที่มาซื้อที่ดินบ้านฉางจะมีความกังวลนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ เสียงของเครื่องบินเพราะว่ามันใกล้สนามบินใช่ไหมคะแต่บริเวณตรงบ้านฉางตรงพลาตรงนี้ค่ะแม้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ติดกับสนามบินอู่ตะเภา แต่มันไม่ได้อยู่ในเส้นเสียงของเครื่องบินที่มันจะมากระทบกับฝั่งนี้นะคะ มันใกล้จริงค่ะแต่มันไม่ได้ใกล้รันเวย์นะคะแล้วก็ ทิศทางของเสียงอะค่ะมันไม่ได้มาทางนี้ 100% มันอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ได้ส่งผลแก่การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะคะทำให้แบบว่าเราก็มั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่ ก็จะมีความเจริญแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาใกล้สนามบินอู่ตะเภาเนาะซึ่งเป็นแหล่งที่จะ พัฒนาเป็นแหล่งทำเงินแหล่ง ประตูเข้าเมืองประตูเข้าประเทศแบบนี้ค่ะยังไงก็แล้วแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องได้รับการพัฒนาได้รับการส่งเสริมให้เกิดอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะค่ะทุกที่ตรงสำหรับใครที่ สนใจในเรื่องของที่ดินที่จะลงทุนที่จะเก็บไว้หรือว่าจะทำโครงการอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนอยู่นะคะแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย โครงการของรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เชื่อมต่อ3สนามบินมันดีเลย์ไปนะคะแต่ไม่เป็นไรยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะไม่ปีนี้ก็ต้องปีหน้าโครงการมันก็ต้องต่อเนื่องไปอยู่แล้วเพียงแต่ มันอาจจะสะดุดไปบ้างนะคะดังนั้นคนไหนที่มั่นใจในเรื่องชอบในเรื่องของการลงทุนแล้วก็มั่นใจตัวเองว่า เรามีศักยภาพเรามองอนาคตได้ไกลเพียงพอค่ะบ้านฉางก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะราคาแม้ว่ามันจะอาจจะแรงมากกว่าแถวนิคมพัฒนาหรือแถวบ้านค่ายแต่ราคาที่แรง กำไรแล้วก็ผลตอบแทนก็จะแรงตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉางระยองค่ะก็ติดต่อเรามาได้ค่ะเรามีหลายแปลงหลายขนาดอย่างที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ใกล้ที่อยู่ติดกับสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์ตรงนี้ค่ะก็ราคาตารางวาละ 18,000 นะคะเนื้อที่2ไร่2งานกับ89ตารางวาค่ะเป็นบรรยากาศเนี่ยค่ะ สัมผัสบรรยากาศจริงๆนะตอนนี้เลยแทบกับไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลยนะคะแล้วก็ลายล้อมไปด้วยที่พักอาศัยที่มันเป็นมีความเป็นส่วนตัวหมู่บ้านด้านหลังอะค่ะก็จะเป็นหมู่บ้านของหมู่บ้านในสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์ซึ่งเขามีขนาดพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะค่อนข้างกว้างเนาะไม่ได้เป็น มากกว่า50ตารางวาต่อหลังนะคะมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยรู้สึกถึงความแออัดนะคะแล้วก็ด้านหลังของแปลงเนี่ยมีกำแพงเรียบร้อยที่สำคัญมากไปกว่านั้นข้อดีของอันนี้ที่เราสังเกตเห็นที่เราเห็นก็คือ ถนนตรงนี้ค่ะถนนหน้าแปลงค่ะอนาคตเนื่องจากมันเป็นถนนสาธารณะที่เชื่อมเข้าไปยังในสนามกอล์ฟอะค่ะอีกหน่อยถ้าเกิดมีข้างหน้ามีโครงการหรือเรามีโครงการเกิดขึ้นนะคะก็สามารถขออนุญาตเทศบาลที่จะทำถนนเพื่อเชื่อมเข้าไปในสนามกอล์ฟได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เข้าออกได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะปัจจุบันเนี่ยเราเข้าออกได้ทางเดียวเนื่องจากว่าตรงข้างสนามกอล์ฟเนี่ยค่ะยังไม่ได้ทำถนนที่เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าไม่มีบ้านพักอาศัยบริเวณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราซื้อตรงนี้ปุ๊บมีบ้านเกิดขึ้นก็สามารถขอขยายถนนเข้าไปได้นะคะนี่ก็คือเป็นแนวทางสำหรับที่ดินแปลงนี้ที่จะเติบโตไปในอนาคตได้อีกนะคะ คือสำคัญมากเลยเรื่องถนนหน้าแปลงเนาะบางทีเนี่ยเรามองแค่ความกว้างของถนนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมองด้วยว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมันเชื่อมไปยังที่ไหนได้บ้างเนาะแต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นที่ดินที่เป็นที่พักอาศัยอะค่ะถ้าเกิดถนนตรงนั้นมันเป็นซอยเราเรียกว่าซอยตันเนาะซอยตันคือมันไม่สามารถเชื่อมไปที่อื่นแต่ของเราทำบ้านก็ไม่ได้แปลกอะไรถูกไหมคะเพราะว่าบ้านพักอาศัยยังไงก็ต้องการความสงบต้องการความเป็นส่วนตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราซื้อบ้านหลังนั้นหรือซื้อบ้านเพื่อจะแบบทำกำไรเพื่อจะปล่อยเช่าแบบนี้ค่ะการที่เราเลือกทำเลที่ถนนหน้าหมู่บ้านหรือหน้าโครงการมันสามารถเชื่อมไปยังที่ต่างๆได้มันก็จะเป็น การเพิ่มโอกาสให้เราได้หาลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการลงทุนของที่ดินเนาะก็เป็นเคล็ดลับที่เราใช้อยู่ที่เรนูใช้อยู่นะคะ แต่หลายๆท่านอาจจะมีเคล็ดลับอื่น หรืออาจจะมีทริคอื่นก็ได้นะคะ ไว้เอามาแชร์กันได้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ เราจะพา ดูบรรยากาศอีกทีนึงว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะ ความสวยของเขา ความสวยของบรรยากาศของที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ มีหลายอย่างเลยนะที่ดินแปลงนี้ คือที่ดินแต่ละแปลงเราก็อยากจะบอกว่ามันมีดีทุกแปลงนะคะ ถ้าเรามองดีๆเนาะ มันมีดีทุกแปลง มันไม่ได้หมายความว่า มันจะแบบมีข้อเสียทุกแปลงมันมีข้อดีหมดที่ดินทุกแปลงมีข้อดี อยู่ที่เราจะมองแบบไหน อยู่ที่วัตถุประสงค์ที่เราเลือก อยู่ที่เงินในกระเป๋าที่เรามีถูกไหมคะ บางทีมันอาจจะมีข้อดีในเรื่องของราคา บางทีมันอาจจะมีข้อดีในเรื่องของเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ ซึ่งข้อดีเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเหมือนกัน ไม่มีกฎตายตัว ไม่มีหลักที่มันเป็น 100% นะคะ เพราะว่าคำว่า 100% ไม่มีอยู่จริงถูกไหมคะ เราแต่ละคน มีต้นทุนที่ไม่เหมือนกัน มีความต้องการ มีความพอใจที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นที่ดินแต่ละแปลงก็จะเหมาะกับคนที่ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกัน อย่างแปลงนี้เดี๋ยวให้ดู แปลงนี้เนี่ยนุ้งก็มองว่าความสวยของเขาเนี่ยมันอยู่ที่บรรยากาศ แล้วก็มันอยู่ที่ขนาดรูปแปลงนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะมีต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เพื่อรักษาหน้าดิน แล้วก็เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นะคะ ที่ดินแปลงนี้แทบไม่ต้องถมเลย ดูจากระดับของพื้นเนี่ยมันก็จะสูงกว่าบ้านด้านหลังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้แม้ว่าเป็นถนนดินแต่เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างที่ 8 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศรายล้อมแบบนี้ แล้วแปลงของเราระดับของพื้นดินของเราเนี่ยค่ะ ก็จะสูงกว่าแปลงที่อยู่ด้านหน้าเราแปลงที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ถามว่าเป็นข้อดีหรือข้อด้อย ที่ดินที่มันมีพื้นที่ที่สูงกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นข้อดีอยู่แล้วค่ะ แต่โอเคแหละค่ะ เวลาที่เราทำบ้านทำสิ่งปลูกสร้างอ่ะเราก็ต้องมีระบบป้องกันดีๆ ไม่ให้น้ำจากพื้นที่ของเราเนี่ยไหลไปกระทบกับบ้านเพื่อนบ้านเนาะก็ต้องมีวิธีป้องกันอีกทีนึง แต่ว่าก็ดีกว่าพื้นที่ของเราจะต่ำกว่าของคนอื่นถูกไหมคะ การป้องกันน้ำออกดีกว่าการป้องกันน้ำเข้าถูกไหมคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นบ้านในสนามกอล์ฟเราเรียกว่าเป็นระดับอีกระดับหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็เป็นบ้านหลังแต่ละหลังก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ดีของหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ ก็คือเขามีความเป็นส่วนตัวเนาะมันจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนหรือจะไม่ค่อยมีอะไรที่มาวุ่นวายกับเรามากนักประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบ สำหรับที่ดินแปลงนี้2ไร่2งานกับ 89 ตารางวา ราคาอยู่ที่ตารางวาละ 18,000 นะคะ นี่แหละค่ะ แบบนี้ บรรยากาศรายล้อม มีต้นไม้เล็กๆแต่ต้นไม้เล็กๆเนี่ยคือเป็นไม้ยืนต้นนะคะแต่มันยังไม่โตค่ะก็ปลูกเอาไว้นะคะเพราะว่าคนไหนที่บางท่านนะคะซื้อที่ดินเปล่าเอาไว้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรถูกไหมคะต้นไม้เหล่านี้พอโตขึ้นก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจสามารถขายได้ค่ะเนาะนี่แหละค่ะก็เป็น เรื่องของความเชื่อใจนะคะที่เราคุยกันเนาะโดยสรุปก็คือ ความเชื่อใจหรือ trust ตรงนี้ก็คือมันก็เกิดจาก ภายในตัวเราก่อนเนาะภายในคนขายแล้วก็ ภายในที่ดินเองว่าเราต้องมีความมั่นใจในที่ดินของเราระดับหนึ่งไม่ใช่ระดับหนึ่งค่ะต้องมั่นใจ 100% ว่าที่ดินของเรามีข้อดีที่ดินของเราต้องหาคนซื้อให้ได้ที่ดินของเรา เป็นหนึ่งในตองอูประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นความเชื่อใจอันดับแรกที่เราต้องมีสำหรับทรัพย์ของเราเป็นสิ่งสำคัญมากหลังจากนั้นก็ต้องเกิดความเชื่อใจไว้ใจระหว่างคนซื้อกับคนขายถ้าเราเป็นตัวแทนขายเจ้าของที่เจ้าของทรัพย์ก็ต้องไว้ใจเราก็ต้องเชื่อใจเราว่าเราจะสามารถทำได้ นะคะแล้วก็คนซื้อถ้ามาเจอเราเป็นครั้งแรกก็ต้องมีความมั่นใจด้วยเหมือนกันถึงจะทำให้การซื้อการขายเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดคนซื้อไม่มั่นใจในตัวคนขายหรือไม่มั่นใจในตัวทรัพย์การซื้อการขายก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนถูกไหมคะมันเลยปัจจุบันนะคะความเชื่อใจบางทีเราไม่สามารถวัดกันด้วยคำพูด ก็อาจจะทำด้วยลายลักษณ์อักษรนะคะเพื่อให้แบบ เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาหรือเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันในอนาคตนะคะในเรื่องของที่ดินเนาะก็มีหลายๆสิ่งที่มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไว้เรามี ไว้วันเจอวันถัดๆไปเราก็จะค่อยมาคุยกันในหัวข้อถัดๆไปนะคะก็จะมาแชร์ไอเดียกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนาะจริงๆอยากจะเล่า ในเพจนี้นะคะก็จะเน้นหนักไปเรื่องของที่ดินอย่างเดียวเลยล่ะค่ะเพราะว่าตัวเรนูเองเนี่ยคือ หลักๆทำหน้าที่ในการซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะเอาที่ดินแปลงใหญ่มาแบ่งเป็นแปลงย่อยขายเนาะแต่บางทีการทำแบบนั้นแบบเดียวอ่ะมันก็เท่ากับว่า เรายังมีเวลาเหลือเช่นมีเวลาเหลือในการที่จะไปดูที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้มีเวลาเหลือในการที่เราจะ วิเคราะห์ที่ดินแต่ละแปลงให้กับลูกค้าได้เราก็เลยรับหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนขายหรือเป็นนายหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่างแปลงนี้เราก็เป็นนายหน้าให้นะคะก็จะพามาดูบรรยากาศอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะบางทีอาจจะมาช่วงเช้าหรือบางทีอาจจะมาช่วงเย็นค่ะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงนะคะเผื่อคนไหนชอบเนาะจะได้เห็นจาก ในมือถือเสร็จแล้วพอมาดูที่ดินจริงก็จะได้รู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ต่างจากที่เราพามาดูเลยนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะมีหัวข้อไหนที่น่าสนใจเราก็จะมานำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะไว้เผื่อท่านไหนได้เผื่อแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมอาจจะเป็นการเพิ่มความรู้หรืออาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะคะสิ่งไหนที่เรา สามารถแชร์ได้แล้วเป็นความรู้ให้กับท่านเราก็จะเก็บมาเล่าให้ฟังแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ